เจ้านายซื้อ น้ำมะพร้าวอยู่ครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวคึกคักมากครับผมทุกคน ประมาณนี้เลย นี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากวันนี้ คึกคักมากครับผม ข้างหน้าเป็นท่าเรือท่าเตียนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดีท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ Khuninn อยู่ที่ท่าเตียนนะครับ Khuninn จะพาทุกท่านมาเที่ยวที่วัดโพ แล้วจะพาทุกท่านมาเดินเที่ยวที่วัดพระแก้วนะครับ เสร็จจากวัดโพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเจ้านายไปที่วัดพระแก้วนะครับด้วยการเดินเท้า เจ้านายซื้อน้ำมะพร้าวอยู่ครับผม วันนี้นักท่องเที่ยวคึกคักมากครับผมทุกคน ประมาณนี้เลย นี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากวันนี้ คึกคักมากครับผม ข้างหน้าเป็นท่าเรือท่าเตียนนะครับ สามารถข้ามไปทางวัด อรุณได้ครับผม แต่ว่าวันนี้คุณเจ้านายร้อนแล้วครับ ท่านไม่เดินไปแล้ว ท่านบอกว่าเหนื่อยแล้ว ฝั่งนี้นะครับเป็นท่าเรือท่าเตียนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ข้ามไปนะครับ คุณเจ้านายไม่ไปแล้ว ตรงนี้ทางเข้าท่าเรือท่าเตียน คุณเจ้านายเหนื่อย ร้อนครับ ดูอากาศไม่น่าจะร้อน แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะ ร้อนมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ครับผม ขนาดบรรยากาศก็เงียบนะครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติเยอะมาก ดูเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีแต่ว่าค่อนข้างที่จะ คึกคักเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติมากครับผมเยอะมากวันนี้ ตอนนี้ผมกำลังจะพาคุณเจ้านายเดินไปที่วัดพระแก้วนะครับ เดินไปส่ง คุณเจ้านายที่ทางเข้าประตูวัดพระแก้วนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ ด้านขวามือนะครับ เป็นกำแพงของวัดพระแก้ว หรือพระราชวังนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับทุกคน นี่ครับผม พาคุณเจ้านายเดินมาสักพักหนึ่ง ท่านเริ่มจะเหนื่อยละท่านเริ่มจะถามแล้วไกลไหม ท่านเริ่มจะถามแล้วเริ่ม
We can walk like China.
เหนื่อยเริ่มไกล นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับทุกคน ดู
วัดโพวัดโพ วัดโพ
Here is the exit.
Oh, okay.
The other one is the entrance.
Entrance.
Yep.
Tickets?
ส่งคุณเจ้านายไปแล้วครับ ท่านบอกว่าให้ไปรอที่รถก็ได้ ไปครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดู ความสวยงามรอบๆของ วัดพระแก้วนะครับ ดูครับทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ มหาราชประตูที่1นะครับผม โอ้เข้ามาเยอะมาก ตรงนี้จะเป็นนิทรรศการต่างๆนะครับ สวยงามมากครับในอุโมงค์แห่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นวัดพระแก้วจำลอง ป้อมเผด็จการและอาคารทิวแถวเหตุการณ์ งานฉลองพระนครครบ100 ปีนะครับ ตรงนี้เป็นรูปภาพตลาดท่าช้างหน้าวังนะครับผม ภาพเก่าๆสวยงามมากครับผม ตรงนี้เป็นทางเดินของ ประตูอุโมงค์มหาราชนะครับ ขึ้นลิฟต์สะดวกสบายครับไม่ต้องใช้ เดินให้เมื่อยนะครับผมสะดวกสบายมาก ตรงนี้เป็นอุโมงค์เชื่อมต่อไปที่ท่าเรือท่าช้าง
Inside floating market 100
เอาแขกก่อน
ครับเดี๋ยวผมจะไป พาทุกท่านไปดูบรรยากาศ ท่าเรือท่าช้างนะครับ ว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับ ลูกค้านักท่องเที่ยวจะเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับผม ตามผมมาเลยครับ
รอบ7 คนนะพี่
นี่ครับท่าเรือท่าช้างจะมีเรือหางยาวเรือบริการนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายครับผม ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติ นี่ครับนี่แหละคือมนต์เสน่ห์ของ กรุงเทพมหานครมนต์เสน่ห์ของ ความศิวิไลซ์ของกรุงเทพมหานครนะครับประมาณนี้เลยครับทุกท่าน เดี๋ยว ผมต้องเดินกลับไปที่รถและไป standby ที่รถก่อน รอคุณเจ้านายครับผม
รวม7 คนนะพี่ ไม่ดูหรอกของพวกเนี้ย
และแล้วผมก็ได้เดินมาถึงที่รถเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตรงนี้เป็นลานจอดรถของ ราชนาวีสโมสรนะครับ นั่นรถผมอยู่ตรงนั้น ผมเดินมาถึงรถนะครับ เดี๋ยว standby ตรงนี้แหละรอคุณเจ้านาย นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ Khuninn ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ Khuninn ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ